คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อุ้ยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วแต่มันชัดเจนไปเลย อืม โอเคนะ โยนไปหน้าซีดไปกู อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด อีกแล้วอ่ะเนื่องจาก part แรกที่ผมเห็นเงียบๆไปที่ไม่ออกเออออกออกเสียงที่จะ เปิดกล่อง แล้วก็อธิบายอะไรมั่งอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยสะดวกฮะแต่ว่าอยากได้ของก็อยากให้พี่ๆน้องได้ชมกันก่อนก็เลยอัดเป็นคลิปเปล่าๆไปมีแค่เสียงเพลงคอก็ว่าไป มาวันเนี้ยเนี่ยแหละรอนี่แหละเพราะว่าสถานที่กว่าจะหาได้โอ้ยปวดหัวครับ มาวันนี้เรามาพูด วันนี้เรามาพูดถึงไอ้นี่กัน กล่าวต่อจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วแกะกล่องเลยใช่ไหม มา วันนี้เราจะมา อันนี้จะเป็น อี พี สองนะครับจะจะเออยังไงอะเจาะลึกระบบเบื้องต้น นะเอาง่ายๆก่อนแล้วส่วน กราฟการปรับกราฟิกการปรับ อะไรต่างๆในโทรศัพท์เดี๋ยวพอถึง อาจจะเป็นอีก part หนึ่งแยกเป็น part ที่สามไปมา อันดับแรกเปิดเครื่อง พี่เปิดเครื่องกดไงครับ เอาเรื่องใส่ถ่านก่อนดีกว่านะอ่าใส่ถ่าน กาวตัวนี้จะเป็นใส่ถ่านได้สามขนาดครับคือหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบนี้ แล้วก็ถ่านสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เอ้ยสองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์คือขนาดประมาณนี้ อ่าแต่ใครที่แต่ส่วนใหญ่เราจะเล่นกันเนี่ย จะเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์มากกว่าครับ ก็เนี่ยใส่ตามนี้ไป อันนี้เอาลบลงอันนี้เอาบวกขึ้น พยายามให้ด้านตูดอะนะตรงเนี้ยมัน กดกับสปริงนี้ดีกว่าครับถ้าเราไปใส่ปลอกถ่านสลับด้านไปด้านมา บางทีเดี๋ยวขั้วมันไอ้นี่ กาวเนี่ยจะเปิดฝาแบบ ด้านด้านด้านข้างแบบนี้นะ คือรูดออกมาเงี้ยผมว่าตัวนี้นะมันมันเป็นตัวที่แก้เอ่อซึ่งผมเคยเคยไปดูดูหรือว่าหยิบของเพื่อนที่ใช้เจ้าตัวชิป ดี เอ็น เอ สองร้อยห้าสิบ วัตต์มา ซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึก วี ที นะ วี ที เอาชิปตัวนั้นมา ตัวกล่องบุหรี่ไฟฟ้า วี ที ตัว หนึ่งหกศูนย์ คือเอาบอร์ดแผงวงจรหรือว่าของตัวชิป ดี เอ็น เอ มาใส่ แต่ว่าสามารถทำได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ซึ่งจะมีรอยต่อตรงนี้ ผมว่าตอนนั้นตัวนั้นยังไม่ค่อยสวย มาเจอกาวก็หลังจากดูมาแล้ว ทีแรกก็จะไม่เอามาแล้ว แต่เออ มันเลิกผลิตแล้วเว้ย พอได้ยินคำว่าเลิกผลิต <laughs> เท่านั้นแหละ เอาอย่านอกเรื่องต่อ เปิดปิดยังไง พอใส่ถ่านมามันก็จะติดเลยนะ ปิดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เปิดแล้วครับพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ ไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกกด กดขาดไปตัวหนึ่ง อ่า มา หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นเนาะ อ่า ก็จะเป็นเพิ่มวัตต์ ลดวัตต์ แต่ตัวนี้จะเร็วนะ จะเป็นวัตต์แบบสองทศนิยม เอ้ย ไม่มีจุดทศนิยม อ่า ต่ำสุดที่ห้าวัตต์ สูงสุด อะไรเลย สองร้อยวัตต์นั่นเอง ไม่เป็นวัตต์วนนะครับ อ่า มา ตั้ง ตั้งทิ้งไว้สักประมาณนี้ก่อน อ่ะ ผมดูอยู่ร้อยวัตต์ ตั้งทิ้งไว้สักร้อยวัตต์ ปิดไฟดีกว่าเนาะ อ่ะ มา เห็นชัดหน่อย มา อ่ะ จะเข้าโหมดเมนูทำยังไง หนึ่ง สอง สาม อ่า ซึ่งกาวเนี่ย มันจะปรับได้หลายชั้น เอาเป็น setting มาเลยนะ กดลบกับบวกพร้อมกัน กด อ่า มาแล้ว อันแรกจะเป็น setting อันที่สองคือ sleep mode คือเราตั้งเครื่องไว้เฉยๆ แล้วภายในสิบวิ เราไม่ดูดภายในสิบวิ มันก็จะดับไปเอง กับ lighting แสงสว่างหน้าจอ อ่า เห็นไหม แม่งสว่างชิบหายเลย อ่ะ ลบก่อน เอาเห็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค ต่อไปก็พับโหมด ก็คือนับจำนวนการสูบเรา ถ้าเราจะรีใส่ถ่านใหม่ เอ้ย อยากรู้ว่า เอ้ย ถ่านสองก้อนนี้ชุดหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยใส่ใช้ได้ดูดไปแล้วคำอะไรประมาณนี้ครับ ไม่เอา ไม่รีเซ็ต อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น อ่า เปลี่ยนสีธีมตัวเครื่อง อ่า จะเอาสีนี้ กดแล้วกดปุ่มนี้ค้างครับ ปุ่มยิงไฟ อ่า จะเปลี่ยนสีอีก ก็เป็น อ่า ผมชอบสีฟ้านะ ขอกลับไปสีฟ้า ในนี้มันจะออกเป็นสีเขียวๆนะ แต่จริงๆมันคือสีฟ้านะ ไอ้นี่จะเป็นน้ำเงิน ในตัวนี้จะเป็นน้ำเงิน อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นสีฟ้าแล้วกดค้าง โอเค พวกธีมพวกอะไรก็จะเปลี่ยนไปหมดครับ อ่ามา ต่อไป เดี๋ยว setting ผมมาพูดที่หลังนะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นครับ สามชิปจะเป็นตัว วี อี อาร์ สามจุดศูนย์จุดศูนย์ ส่วนตัวนี้มันเป็นเหมือนรหัสเชื่อมบลูทูธ อี ดี เอฟ เนี่ย ไว้ sync กับมือถือเรา เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูนะ อ่า แล้วก็ผมได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อช่องผมเอง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด เดี๋ยวสอนกัน แอปพลิเคชัน น่า เนี่ยแหละ เดี๋ยว part ต่อไปจะบอก ก็คือเอาโทรศัพท์เราสแกนนี่ แล้วก็ไปโหลดแอป แล้วก็ปรับตั้งค่ากราฟต่างๆ reset reset ค่าทั้งหมดจากโรงงานครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ออก อ่า แล้วก็พูดค้างไว้ตัว setting อีกนิดนึง มา setting setting เนี่ยก็จะมีเปิดปิดได้นะ จะเป็น ที ซี ที ซี mode ปรับอุณหภูมิเป็นความร้อน อ่า จะเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ก็ได้ โวลต์ โวลต์นี่เป็นแนวกล่องกึ่งสด คือจะปรับแรงดันโวลต์เอา ก็ปรับสูงสุดได้ถึงแปดโวลต์ครับ ต่อไป bypass bypass บี พี คืออะไรพี่ bypass ยิงสด แต่ยิงสดตัวเนี้ย ถ้าเปิดเมื่อไหร่นะ แล้วกดนะ ผมเองเนี่ยดูดวัตต์สูงๆเนี่ยร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยไม่ไหวนะ มันไม่เหมือน Gen S นะเว้ย เปิด bypass ตัวเนี้ย แม่งส่งกำลังฐานแรงมาก ไฟ ไฟ น่าจะเป็นโหมด เอฟ ไอ อาร์ เหรอ น่าจะเป็นโหมด เออ น่าจะแบบ soft normal hard อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจ อ้าว อันนี้ อันนี้จำไม่ได้ ไม่รู้ ข้าม <laughs> อันนี้จะเป็นเปิดปิดตัวแอป ที่เราจะเชื่อมต่อกับมือถือ เราสามารถ ถ้าเกิดเราลงข้อมูลลงบัญชีอะไรไว้ในในโทรศัพท์เราแล้วเนี่ย login logout อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเปิดได้เลย โดยไม่ต้องกดตรงนี้เพิ่มนะ อ่า exit ออก แสงสว่าง lighting เนี่ย อย่างที่ที่บอกครับ จะเปิดเป็นให้สามสิบวิมันดับ หรือจะเป็นสิบวิก็ได้ ให้มันประหยัดแบตอย่างเงี้ย แต่ตัวผมสร้างไว้สิบวิ ถ้าเราจะเลือกอะไรเรากดปุ่มค้างนะครับ อ่า มันก็จะเด้งมานี่ กดปุ่มยิงไฟค้าง อ่า มาดูถึงหน้าจอ นี่สูตรไอ เก้าจุดเก้า นี่จะเป็นโอห์ม ค่าโอห์มที่เราใส่อะตอมไป เหมือนเดิมอะกูว่าพกแต่รีเบิร์ดเนี่ย อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอห์ม โอเค ตัวนี้จะเป็นแรงดันโวลต์ เดี๋ยวเราขอปรับโวลต์ต่ำๆก่อน เนี่ย พอเรากดไปเงี้ย มันจะขึ้นเป็นโวลต์ เป็นสักห้าสิบ นะ จะขึ้นเป็นแรงดันโวลต์ ส่วนนี้คือพับ คือนับจำนวนการสูบของเรา time ก็คือเรากดสูบเนี่ยกี่วิ นะ แล้วก็เซตค่าที่เราสูบลากดึงยาวหรือว่าอะไรเงี้ย ไว้ที่อันเดิม อ่า เดี๋ยวขอถอดก่อน ไม่ถนัด อ่า แล้วต่อมาลูกเล่น ลูกเล่นก็คือ พ่อไม่เกี่ยวไม่ใช่บ้า อ่ะ แต่จริงๆแล้วพอหลังเราจากเข้า setting นี่ทั้งหมดใช่ไหม ทีนี้เราก็ไม่ต้องเข้าไปเมนูใหญ่แล้ว เราก็กดปุ่มนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็จะเลือกได้เลยที่เราเปิดปิดมันเหมือนสองชั้น อันนี้เหมือนเป็นทางลัดเมนูอะครับ ก็จะมีวัตที่เราเล่นกับปกติ bypass บี พี ยิงสด โวลต์ ตัวนี้ปรับได้ถึงแปดโวลต์ อ่า ที ซี เอส เอส นี่ก็คือ Steel Stainless เป็นลวด Stainless บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้ครับ ที ซี เอ็น ไอ เอ็น ไอ ลวด เอ็น ไอ แปดสิบ แต่ว่าจะปรับเป็น เอ่อ ฟาเรนไฮต์องศาอะไรเงี้ย เนี่ย ตัวนี้จะเป็นฟาเรนไฮต์นะ เนี่ย เอฟ เอฟ เนี่ย เอ่อ หนึ่ง สอง สาม ที ซี ที ไอ ที ไอ นี่อะไรวะ ไทเท ลวดไทเทเนียม ไม่ได้เล่นครับ แล้วก็กลับมาที่โหมดวัต แล้วก็มา เอ่อ แล้วมันก็จะมีหมวดหมู่แยกย่อยขึ้นมาอีก จากเมื่อกี้เรากดสามครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้เราก็จะปรับได้ครับ จะโหมด โหมดวัตนะ ก็จะให้เป็น normal ก็คือยิงไฟระดับกลางๆ ตัว S ก็คือ soft ยิงไฟเบาๆ นุ่มๆ อ่า ตัวนี้เป็น hard hard ก็คือยิงไฟแรง กดร้อยวัตต์มาร้อยมาเก้าสิบถึงร้อยเลยทีเดียว ดี แอล Direct Lung เหมือนแบบว่าไอตัวเนี้ยจะใช้พวกอะตอมที่มันเป็นอะตอมอะไรอะ เอ่อ อะตอมคอยโรงงานอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่เป็นคู่ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม ที แอล Mouth to Lung คือเหมือนเราซื้อตัว ตัวลวดหรืออะตอมที่มันแปลงมาดูดซ้อนนิกอะฮะ ประมาณนั้น ตัวนี้ชิปเจ๋งมากๆเลย แล้วก็เหมือนเดิมต่อไปแอปพลิเคชันครับ อ่า แล้วก็ exit อ้าว ต่อไปกดลบกับปุ่มยิงไฟพร้อมกันดูซิมีอะไร กลับหัวฮะ กูก็งงเหมือนกัน เออ ถ้ามันไปไปแนวเนี้ย เออ เข้าใจนะ ไอ้ห่าแล้วเสือกไปแนวนี้ ใครแม่งจะดูดอย่างนี้วะ <laughs> ถูกไหมอะตอมเนี่ยอะตอมมันอยู่เนี่ยอ่ะมึงดูดไหมอย่างเงี้ย อ่ะ โอ้ปวดหัวเออถ้าไปแนวข้างกลับไปเหมือนเดิมกดลบกับ ยิงไฟอ่า แล้วลบกับบวกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ลบกับบวกบวกกับยิงไฟอ่ะ อ่าเป็นการล็อกวัตต์ อ่าเป็นการล็อกวัตต์นั่นเองอ่าเราก็จะปรับวัตต์ไม่ได้ ถ้าจะออกก็กด บวกกับปุ่มจ่ายไฟพร้อมกันครับ อ่าโอเค ถามว่าล็อกทำไม อ๋ออีกฟังก์ชันหนึ่งนะ กดปุ่มยิงไฟตัวกดปุ่มลดไฟเพิ่มไฟพร้อมกันทั้งหมดครับ นี่คือยังจ่ายไฟอยู่นะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมใส่ตอมให้ดู คือเหมือนเราต้องการประหยัดแบตนะครับเวลาออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ คือเอ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องเปิดเลย อ่าทีแรกก็งงเอาเฮียซื้อมาหน้าจอพังไม่ใช่โง่เองฮะ <laughs> เห็นไหมเพราะมันยังจ่ายไฟอยู่ ยังปรับตอนนี้ยังปรับลดวัตต์ได้ปกตินะ อ่า แล้วก็มา ถ้าจะออกจากโหมดปิดหน้าจอก็สามปุ่มพร้อมกันเหมือนกันอ่า เนี่ยแหละ ผมก็รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมมันถึงให้ให้ล็อกล็อกตัววัตต์เฉพาะนี่มาสมมติว่าเราล็อกใช่ไหม อ่านี่จะปรับอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็คือเหมือนเราออกไปข้างนอกครับกันปุ่มลั่นปุ่มอะไรแต่ก็จริงๆไฟได้อยู่อ่าเราก็ประหยัดแบตกดแม่งสามอันพร้อมกัน เรียบร้อย เห็นไหมนี่จะไปอะไรไม่ได้ละ อืม ถ้าจะออกจากนี่ก็ โอเค แต่มันยังมีลูกเล่นซ่อนอยู่นะฮะ ก็คือกดลบกับบวกสองครั้ง พร้อมๆกันหนึ่งสอง อ่าก็จะเป็น โอนคอยคอยจะให้เอ่อตัวเครื่องเซตค่าโอห์มใหม่หรือจะเอาค่าโอห์มเดิมอะไรประมาณนี้ก็กดบวกไป อ่า ตัวนี้วัสดุค่อนข้างทนทานแข็งแรงครับ เตรียมตัวดูนะกูจะทุบแล้ว อุ้ยตก อุ้ยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วแต่มันชัดเจนไปเลย อืม โอเคนะ โยนไปหน้าซีดไปกู ไม่ทำก็ไม่ได้หาว่าไม่ทนอีก จ่ายไฟได้ไหมมาดูดิ พัง อ้าวหน้าจอติดด้วย อ่า เดี๋ยวดู โอ้โห ระดับนี้มีที่ไหน โอเคนะ อ่า อี พี สองก็ประมาณนี้เนาะ เอาแค่มันแบบว่าเล่นจ่ายไฟยิงไฟได้ก่อน แต่แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ดูจบ ก็คือ คลิป อี พี ที่สามถูกไหมครับ อันนี้เป็นที่สอง พอถึงอันที่สามเนี่ย ผมจะถามคำถามที่แม่งโคตรยากจากช่องผมเลย ผมเนี่ยชอบอะตอมอะไรที่สุด <laughs> ขอห้าคนแรกครับ คนแรกผมให้ ลวด เอาเท่าไหร่ เอาไปม้วนหนึ่งแล้วกัน ลวดคันเทาเอวัน สองสามสี่ห้า สองผมให้สักสองคู่ สามคู่ดีกว่า อ่ะ อันดับสามจะให้สักคู่หนึ่ง บวกสำลี สี่กับห้า ก็จะให้ อ่า ให้สองคู่ เอ้ย ให้สักคู่แล้วกัน ส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ย ผมให้สำลี อ่า ให้ลวดไปด้วยก็ได้ ยังไงเดี๋ยวคลิปที่สามจะบอกรายละเอียดอีกทีนะครับ วันนี้ช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด ขอลาไปที่นี้ก่อน เลท ช่วงนี้งานเยอะเว้ย <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว